เป็นแบบขึ้นโค้ง ไปเจ้บ่สิง มักอยู่บ่นี่คักอยู่บ่นี่ คักเนาะ <laughs> เฮ็ดมุงกันว่า น้ำบาดาลพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องน้ำก็คำว่าเฮ็ดก็ซ้ำนี่แหละเอาพอดีซ้ำนี่เลย บ่น้อยบ่ใหญ่ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ มีแต่เฮาเทพื้นตั้งหัวส้วม ใช้งานได้เลยบ่สิงเอ้ย สบาย เอาพี่น้องเอ้ยนำมาต่อกันอีกเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็ ขึ้นโค้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นห้างแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตัว เอานี่ขึ้นไปก็คือแล้วเนาะช่างเนาะ <laughs> คือรถบาดนี้ <laughs> คักๆๆๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นโค้งแล้วก็ เอาข้าวใส่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ มุงสังกะสีแต่ว่ามื้อนี้คือสิเอิ้นบ่ได้มุงบ่สร้างคือว่าใดมื้อนี้จังว่าแหละเนาะมันบ่พอเนาะ
มันบ่พอ
มีแต่ตีโค้งไว้ก่อนเนาะ ตีโค้งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นน่ะจัง เฮ็ด อาจจะแล้วอยู่มื้ออื่น มื้ออื่นสิแก้ไม้มากับปูนพี่น้องเอ้ยเอาทับกันมาเลย แก้ไม้มากับปูน โต พอสิงเพิ่นก็จับซอยสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ พอดีงาม ห้องน้ำก็สิเป็นม้วนนี้แหละก็เฮ็ดกันเนาะพ่อเนาะ ม้วนนี้โลดแหละเนาะทรงนี้โลดแหละพี่น้องเอ้ยห้องน้ำน่ะ
ส่งกันว่าสิเฮ็ดกี่ไผก็สิหรือว่า มุงหลังเดียวมาเลยแหละขันนำไปสิบ่ก็ได้เนาะ
แบบนี้แหละพ่อเอ้ย
แล้วเฮามุง
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกอยู่เพิ่นแนะนำอยู่ว่า เฮ็ดเป็นตัวอันเดียวแล้วก็คั่นเอาหั่นน่ะได้ยินเพิ่นบอกน่ะ
แบบหกเสาเรียง
เออหกเสาเรียงไว้คือนี่คือเฮือนนี่แล้วนะ
แล้วเฮาก็มาแบ่งกันไปสิ
เออแบ่งเอาแค่ล่ะ มันจะง่ายเนาะ มันก็ต้องได้เพิ่มไม้เด้นะบ่เนาะ
มันหลายขนาดสองตัวนี้ก็สองกับมันเป็นสี่เลย มันกว้างสองก็2 คูณ 4แล้วแหละ
โอ้
เพราะว่าห้องน้ำก็สองนี่ เอาไว้ดังหาก็สอง
ห้องน้ำก็ซองไงเนาะ
กันเอามันทนออกมาแล้วมันก็บ่แจ้งนะ
โดย พอดีงามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไม้เฮ็ดนี่ก็ ฝนบ่ตกบ่เมื่อคืนนี้ว่าสิ
ฝนบ่ตก
บ่ตกเนาะ เออตั้งแต่อันเฮ็ดมุงแล้วก็บ่ตกเนาะฝนก็เนาะ เออเป็น
บ่ลองจักดี
พิสูจน์จังเด้บาดนี้ว่าสิ <laughs> คือบ่ลองแต่อันว่าอัน มุงอันนี้นะฝาตังใหม่ๆนะเนาะ คือลงมาดีแท้พี่น้องเอ้ย
หยาวเอาหยาวเอาว่าสิ
เออ คือว่าได้ช่วงนี้อยู่ทางใดก็ ฝนก็บ่ได้ตกคือกันพี่น้องเอ้ยมัน ถึกช่วงพายุเข้าบ่เข้าสิเนาะ ก็อิงตามพี่น้องเอ้ย เนาะ ขึ้นโครงขึ้นแบบแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมื้อสิแก้ไม้เส้นมากับปูน มาแล้วก็ตีแบบเทมื้อนี้ก็สิตีแบบตัวนั้นได้ไว้ก่อนนะ จักหน่อยสิพากันไปตีแบบ แล้วก็เอาดินใส่พร้อมเนาะ เอาดินเข้าอีกมื้อนี้ก็จัก ประมาณ 7-8 ล้อ10 ล้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสาห้องน้ำน่ะกำลังได้จักเสาก็พอกินนี่6เอ้ย4 5เสาบ่กำลังได้5เสา
เช้านี้
ยังอีกเสาหนึ่งเนาะ
หาไปว่าไปเบิ่งว่าได้หั่นนะ แต่บ่ทันได้ตัด
อืม อ๋อยังอยู่
แล่นตอดตาก่อน
<laughs> ก็เลยงดก่อนเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ลบปลาเสาก่อนเด้อแบบนี้
บ่ได้ได้แบบนี้เนาะ บ่ยามนี้มันมักมีแตนเนาะ ยามฝนนี่ ยามฝนนี่มีแตนพี่น้องเอ้ย แต่อยู่หม้องนั้นนะยังหังบักใหญ่นึงหม้องน่ะ
มันอยู่แต่น้ำกาบไม้มันบ่เห็นนี่มันดำๆคือกัน
มันอยากสีคือกันเนาะมันอยากสีคือกันกับไม้
ตอนมันแตกฮื้อ แห้งแล่นไปหาหังมันซับ
<laughs> แล่ไปแห้งแล่ไปหาห้างเพิ่นติ เฮาตอกแล้วมันบ่จังถมบ่
ฮะ
ยังบ่ได้ถมตอนนี้บ่
หยัง เอาเครื่องเบิ่งอันนี้แล้วก็เอาเตะเบิ่งว่ามันเชิงอยู่เนาะจังโต
อ๋อก็ว่ามันไล่เฮาก็ยังยึดเลยบัดนี้ เออ เป็นลมมันก็2แผ่น3แผ่นเนาะ
ที่สี่ สองมันเป็นสามได้มันคือจาก2 เมตรมันเป็น3 เมตรได้มัน ขาวมันออกเด้ คอนมันเด้
เออ
ทางนี้ก็จากสองก็เป็นสามคือกันมันไม่ประลมมันมีแต่4 เมตรมันก็ตัดคู่แผ่นนั่นแหละ
ตัด
เรือละเมตรแผ่นละเมตรเรือ
ส่วน ทางหน้ามันก็ประมาณทางหน้าก็2เมตรเนาะบ่
ทั้งหน้าก็สามแล้ว
3บ่
เพราะว่าคอนมัน
อ๋อคอนตัวนี้ออกมาอีกเนาะ คอนมุงสังกะสี
ตัวนี้ก็คอนสอง
ลืมไป <laughs>
<laughs> มันบ่ได้มุงตามตัวนี้ได้มุงตามขาว
เป็น3แต่ว่าสังกะสี5แผ่นนี่พอบ่ เออ แต่ว่าสังกะสีก็ซื้อมาแล้ว
60 ก็5 5 6 30ก็3 เมตรเลยเด้3 เมตรอันนี้มีแต่สองก็เรือเบื้อง50
โดย
เซน
แล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นแบบขึ้นโค้ง ไปเจ้บ่สิง มักอยู่บ่นี่คักอยู่บ่นี่ คักเนาะ <laughs> เฮ็ดมุงกันว่า น้ำบาดาลพี่น้องเอ้ยเนาะ ของน้ำกับคำว่าเฮ็ดกับซ้ำนี่แหละเอาพอดีซ้ำนี่เลย บ่น้อยบ่ใหญ่ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ มีแต่เฮาเทพื้นตั้งหัวส้วม ใช้งานได้เลยบ่สิงเอ้ย สบาย มันก็ประหยัดงบเฮาไปอีกกันแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็ได้ไวนะมันไวน่ะเนาะพ่อเพราะว่าเฮาเฮ็ดโครงนะเฮาก็ตอกสังกะสีใช่มันก็ไวเนาะ มันคือโบกเด้โบกนี่ใช้เวลาเด้โบก
ตอบแบบใช่ปะ
มันตรงเด้ มันตรงเด้ ปาโธ่ มันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องทางนี้
ได้แล้วนี่กิ มันต้องผู้อยู่ฝั่งหัวผู้ มันย้อนแสงเด้ อันนี้แล้วก็ยัง กั้งไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้พากันม้างพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละไปเฮาเทหั่นนี่แล้วพุ่นแหละยังสิพากันม้างอยู่ตอนนี้ก็ ยังสิจัดแจงม้างอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะ เพราะว่ายังสิม้างไว้มันจังแปลน เดี๋ยวเฮาเทพื้นแล้วก่อน สิพากันขนดินใส่อยู่มื้อนี้ก็ พากันขนดินใส่มันพอแล้วก็ตีแบบไว้ เฮาพอมื้อใดแล้วก็พากันเทบัดนี้ ลุย <coughs> ให้บ่สิ่งเราสูบน้ำ
อะไรครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราพอดีนะ202เนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ มาน้ำไว้ดีๆแล้วก็จัง
พี่น้องก็ออกมาประมาณนี้แหละเงาะเจาะ
เทจังกวดมันก็มอน เพราะว่าสิส่วนหยังเฮาก็มีแล้วอุปกรณ์เครื่องมือเฮาเป็นจังไดครบหมดแล้วเนาะ
ยืนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าช่วยช่าง ถ้าถ่าช่วย <laughs> ถ้าถ่าช่วยช่าง <laughs> อันนี้ สิยั่วอีกบ่นี่พ่อ
ยั่วพา
สิยั่วพาง
มันห่างแล้วมันสิเอ็น
แต่มันเอ็นเนาะ สิยั่วอีกสิยั่วพางเอิ้นสิยั่วพางพี่น้องเอ้ย
มันมีเสาแล้วก็เอิ้นพาง
<laughs> คันมันมีเสาอะไรก็เอิ้นสิยั่วพาง
มีเสาแล้วก็เอิ้นพาง
เออ
บ่แม่นบ่สิยัวกลาง
สิยั่วกลาง
สิยัวกลาง
เออ
ก็สิประมาณเดียว
สิยั่วกลางก็ถือคือกันน่ะบ่แต่ว่าเพิ่นน่ะเอิ้นว่าสิยั่วพาง
กลางกับแมนพางกับแมน
เออ
กันกลางมันจะมีสองอันมันโผล่กลางได้ปะ
<laughs> มันก็พังไปเลยสิมันก็อยู่มั่วกันไปเลยบ่
ตีมาสิแล้วใช่สิยัวเลยบ่ได้บ่
ตัวใด เอาก็ใส่สิยวนแล้วจะว่าหยังน่ะ
บ่ใส่มาทีเลยนะ
ฮะ
เอากาดทีเลยใส่แต่ช่องขาดละกาดทีเลย
มันเอ็นได้บ่ล่ะ
เอ็นบ่
ให้มันเอ็น
โอ้2 เมตรเอ็น
เอ็นว่าห้องใกล้ๆหนึ่ง
บ่ บ่แล้วสังกะสีเจ้าสิอ้าเพราะสังกะสีเจ้าอ่อนสังกะสีแข็งแล้วแม่น
มันแบบ มันก็เคลื่อนได้นะบ่เนาะ
เออบอนมันเหลื่อมกันผมมันงะบ่เลย
ก็เลยใส่ชามอันนี้พอดีเนาะ
เออ
หากคักได้พอดีเท่านี้ได้พอดีงามนี่
มันก็บ่ห่างเกินไปเนาะแล้วก็บ่
เออคันมัน
เพราะว่าเอาง่ายก็ใส่ก็จังไรก็ยังอยู่ในแปดตัวคือเก่านะอันนั้นใหม่นี่ <laughs> เออมันก็มีกำหนดมันอยู่เนาะ
ซำนี้ก็คือได้ประหยัดไปสุดๆแล้วนะนี่เนาะ
เอ้ย เฮาก็ใส่ให้มันแบบแน่นหนาถาวร
โอ้
คือว่าประหยัดหลายๆคันนี้ก็ได้
ประหยัดกว่านี้ก็จักเสียได้แล้ว
<laughs>
ก็ประหยัดแล้วก็ตายกว่านี้
ตอนนี้ก็ประหยัดแล้วเนาะ
เออไปยันหลายก็ยันมันบ่แน่นนั่นนะบ่เนาะ
เออ โยก
ประหยัดหลายไปให้เชียร์หลายเนาะ
โยกเยกโยกเยก
<laughs>
เพิ่งพยายามกระปั่นต่อ
เอาแบบอันมั่นคงหน่อยนึงเนาะ
เครื่องกลางเลยบ่นี่
เออ
เออ
บ่แอนไปใส่มาเมื่อวานนี่คือบ่เห็นมา
เครื่องกลาง โดยสบายดีเด้อ
โดย
ฟ้าเนี่ยเมื่อบ้าน <laughs> เมื่อบ้าน
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เลยบ่ได้มาโดยเมื่อบ้าน
หมู่บ้าน อื ม
เมื่อเยี่ยมยามแม่บ่ได้เมื่อหลายมื้อเลย
อืม
บ่แม่นเกือบเข้า20มื้อบ่จัก10กว่ามื้อ20 มื้อ
เออ
หลังจากยอดเข้าเพิ่นแล้วก็บ่ได้เมื่อ
<laughs> โดย อืม
ก็เลยคิดว่ามื้อวานนี่ก็ถึก มื้อคือเรื่องคือทานผักเป็นมื้อสุดท้ายนะมื้อที่3ก็คิดว่าโอ้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดอกว่ะ
อืม
ก็เลยเมื่อเยี่ยมเมื่อยามเพิ่น
ถือโอกาสซะเนาะ
ถือโอกาส
โดย
ก็เลยเมื่อเยี่ยมยามเพิ่นนะพี่น้อง
ฮ่าโธ่แหล่แท้บาดนี่เนาะ
มากลับมาสู่งานต่อ
เที่ยงเนาะ
มาแตกดาดมาแตกดาด <laughs> มาตากแดด ต่อยบ่ทิ้งกันนะพี่น้องกล้ากับตากน้ำกันนั่นนี่
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
อ๋อถ้ามือยาวแท้นี่เนาะมีแต่คนมือยาวนี่
เอาไปที่แล้วสบาย
อ่อนเลยเนาะ อ่อนมือยาวเลยว่าซั่นเลย
สบายดีสบายดีเด้อทางนั้นเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดีมาสิง สวยเด้อพ่อ
สบายดีมาสิ
สบายดีเด้อมาแสนเด้อ
<laughs> โดย
เอา
เนาะสบาย
สบาย
แบบพอดี
ดีเนาะ
ดี
พอดี
สบาย
พี่น้องเอ้ย
พอดีซักเขาดังเลยวะ
ดีเนาะมาแสนพี่น้องเอ้ย
คือจับ จกตากันอยู่เนาะ
อาจจะ
เอาตะปูแปดนะบ่สิ
ไว้ให้เนาะ
ตะปูแปด
กูแปดเจ้า
เอาจบเอาตะปู 10มา
ไว้ดีเนาะ
โอ้ยอันนี้คอยตอก
แปดเนี่ย
นะตอกให้ คอย
ผู้ชีพตัวนี้เนาะ
โอ้ยยังจะตอกเม็ดเบิ่ง ตะปูมียังแต่ตะปูหก
โอ้ยคอยจะเอาปูมือเขาตอกแล้วเท่านี้บริยาน
ลองเบิ่งดูอ่ะ
คอยเห็นเนาะ
อ่า
เมื่อเพราะว่าเมียบอกใช้ปูมืออัน
เล็บหายแล้ว
เลือดไม่ได้ออกนะคอยนี่คำทับมือปอกนี่
เล็บหายแล้วเนาะ
เล็บหายชื่อ
ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย
นี่ได้เอาเห็นแล้วโอ้ยตะปูหก
ผู้หกบ่
ปูหกก็ได้อยู่มันแข็งไป
นะ โอ้เต็มแล้ว
ผู้แปดมันพอดีงามด้วยเนาะ
แนวมัน
ผู้แปด
ไม่ได้หายใจเลยก็จะว่าคันตอกอันนี้นะ
แล้วแต่เจ้าเลย
ยุ่ม
เลยเจ้า
เจ้าเป็นเจ้าของเอาโลด
ยุ่มพร้อมเด้อยุ่มพร้อมเด้อ
แก้ว ยิ่งแก้วจะน้ำได้บ่ได้บ่ได้เข้าได้
เออ
มันต้องมีสมาธิ หายใจให้ว่าวอีก
ให้มันกลางได้ ตอกไม้ได้
มันชอดจะเอา
แสนว่ายันบอกกลางเนาะแล้วมาแน่เช่นของเราอยู่นี่
เล่นดีแล้วเปอร์เซ็นต์
โอ้ยยุบแต่ตะปูแปดจะเอาลงมายังหนักแท้น่ะ
เอาลงมาเพื่อเลือกได้แล้วว่ะเอาลงมาลงหน้าแล้วว่ะ
มันบ่ถือตะปูเขาสิใช้เจ้าอีกเนาะ
เลือกเนาะ เราจะบอกว่าได้เที่ยวละเที่ยว
เป็นหยังนะว่ะ มักตัวใดก็เจ้าเอารถเนาะว่าสิ
เที่ยวละเที่ยวเนาะเราอะ
มักตัวใดก็เจ้าเอารถแล้วว่ะ
ว่าเที่ยวละเที่ยวเรามักจะจับเอาโลด
บ่เข้าแบบน้อยหนึ่ง
เป็นน้ำเจ้ายิงเขียวใช่ไหมเจ้ามันจะบ่ยากมันจะบ่เข้า
เออ คอยหายใจนะนี่ก็เบิ่งแล้ว
มันเถอะบ่จันดอกนั่นเป็นตะปูเวียดบ่จ้ะ
ปูเวียดบางทีก็นี่นะ
กลับเมื่อแก้ไม้ให้เพิ่นเฮ็ดแต่มันแล้วซะเป็นหยังนี่เนาะ
ยังซองทับเช่นหนึ่งเนาะ
บ่คันแก้ก็แก้มาเบิดนั่นแหละ
แต่แล้วก็ว่าแก่
เบิ่งว่าจะขึ้นเบิ่งไปเทปังปังโอ้
แก่แล้วบัดถึงอันนั้นพร้อมแล้วจะไปสิได้เข้าบ้านอีกบ่
ตาพันเด้อขาต่อให้เด้อ
เนาะก็ยากคือเก่า
เออนั่น
ทางเข้าบ้านก็เพิ่นสิเข้าห้อยเพิ่นสิเข้าวิทย์ก็ อูชันอูคอน
เข้าได้ไหมครับ
เอาเข้าแล้วมันขึ้นเทิงเนาะ
เขียยังบ่เสีย
เฮาตอกเอานั้นก็บ่ได้บ่พ่อ เฮาตอกเอาก็บ่ได้บ่ ลองตอกเบิ่งก็บ่ได้บ่
ยันแต่ประตูส้นมัน
มันสูงกว่ามันมันเดินเข่าเนาะ
ตอกก็คือเก่าข้าวเฮาบ่มีเด้ว่าซั่น
ตอกสองดอกพวกนี้ฮะ
เพราะว่าเห็นห้องน้ำมันว่าตู้นั่นน่ะคือว่าเดือเพิ่นสวรรค์ก่อนบ่เนาะเพิ่นสวรรค์น่ะเพิ่นยังตอกบ่
อยู่ไส ตู้อันนั้นบ่ตู้คำ
ตู้พายนะ บ่ถูกครับ
เออ เอาส้นมันมาหาตอกโต
เอ้า มันคือสร้าง
ได้
มันคือสร้างเอามาได้นี่
<laughs> นี่ไง จะว่าแล้ว
มันตำตะปูนี่นะ
แม่นจะตอกซักกันมันก็แง่งออก
ได้แล้วเราดอกนึงก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
บ่เข้ากลางมาขักจังเบิ่งไหม ฮะ
ดอกนึงก็ได้แล้ว
อ่ะบ่ว่าซักมากลางมาขักมันได้
ฮะ
มันคือเจิดออกมาได้เนี่ยนี่
แม่นมันหนัก
ฮะ
บ่
มันตำตะปูกินนี่ฮะคอยรู้สึกมันได้มันตำตะปู
ได้ตำแล้วมันเอาแต่มันสิไปแล้วของมัน
มื้อนี้คะแนนเพิ่นแบบมีบทมีหยังเนาะ
ตำตะปูอีกโอ้ห่านซักออกมาคือเขา
มันคือแม่นแท้
เป็นเจ้าเลย
มันคือแม่นแท้
ตำตะปูซักออกมาคือเขาน่ะ
ไปกันฮู้เบียร์ก็บ่แอนบ่นะ
โอ้
ก็ยังว่ามันตำตะปูมันซักออกมาคือเขา
เป็นบ่เอ็นนะมาตอก มันละไปตำพอด
เฮ้ยวะ นี่ตอกแค่ตัวนี้แล้วก็งับไว้นี่บ่ มันล็อกไว้เลยบัดนี้บ่
บ่มันตำตะปูต้องคอยตอกเขาก่อนเด้
หากมันอยู่ได้ซำนี้นะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ยังเงืดได้น่ะเงืดได้แล้วจ้าเงืด
ไปข้องเดียวกันเลยสิ ไปข้อง
ตอกไม้ก็ได้บ่
ตอกไม้ก็บ่ได้
บ่คักนะเราอะเนาะ
สัตว์มามันเก่าอีก
ไปนะ
เฮาก็เล
เอา
มันเทิงโพดบ่เลยได้
เอา
โอ้สัตว์หนึ่งมาพี่เลย มันคือแม่นใช้สัตว์นี่บ่
เร็ว
อ่านะ
เนิ่มนะ
ตามเลยได้ปอกด้วย
งานตำแล้วมันจังอันนั้น
ดิ้ว
เออ
เอาให้เบิ่งอีกเอ้าพอมันจะลงหูเก่าอีกเนี่ย บ่ลงบ่
เอาสักไปผู้บา
สับกระพุ้นบาดนี้
ซักไปข้างหน้าบัดนี้ซักหน้าตามข้างหน้าต่ออีกบัดนี้
ข้างหน้าตามข้างหน้าเจิดออกพี่อีก
เจ็ด
ฮะ
นั่น
บ่ออกรอบนี้
เออ
วิทย์อยู่เนาะ
โอ้ยเนาะ
นี่แต่รุ่นไหนมันออกบนรุ่นไหนมันเจ็บเป็นแล้ว
มันตามโบตะปูตัวนี้เนาะมันตามโตตัวนี้
ตำโตนตัวต่อ
ตามตัวเขาตอกเขาก่อนนี่
มันยังมันก็เสอะนะครับ
เจิดไปทางข้างเนาะ ให้ว่าชิงตอกแล้วมึงดู พอได้โหพอได้เฮวเนี่ย
ว่าจังไดให้เรา
ไก่เพิ่นก็เสียพี่น้องเอ้ยแรงวานเพิ่นว่าตื่นมายามเช้าบ่เห็นไก่
ไผเสียบ่ว่าสิ
บ่เห็นบ่
มันบ่เห็นอยู่มัน
บ่เห็น
ตัวใดบ่เห็นตัวหนึงบ่
ไก่
ตัวลายแดงบ่เห็นแล้วอะ
แดง
แม่แรง มันไปหากินทางไกลไปจักยังสิมาอยู่ไปจัก
จังว่าตอนแรกจะมาจักดิ
แรงวานเนี่ยเห็นบ่
ตอนแรกว่านี่บ่เห็น
มื้อเช้านี้จะเกลือเห็นบ่มื้อเช้า มื้อเช้านี้ก็บ่เห็นบ่
อ๋อตอนแรกว่านี่ก็บ่เห็นแต่ว่า
ยามเช้าก็เห็นเนาะ
ตอนเช้าเห็นเสือ
อืม
เช้านี้เกลือนี่เห็นอยู่
แรงเห็น
อ๋อไก่หาก็มาอยู่ตั้งแต่มันบ่ทันได้เรื่อง
บางทีมันยังบ่ทันออกมาจากป่าเนาะ
มันทันเรื่องแต่มันตื่น บ่อนไก่บ่เคย
อยู่บนไหนมันนอนเนาะ
มีคนอยู่นะมันอยู่แบบ อยู่ห่างคนนะมันพอคนหลายมันเอาบอกมาก็มี
นี่นะ
บ่อนที่เฮาเอามานี่นะ
แต่เป็นลมบ่บัดนี้
อ่า
ลมได้ข่าวบ่มีไปห้อยใช้เป็นลม
<laughs> สรุปแล้วเบิดเท่านี้เนาะนี่เนาะ อ๋อ
เห็นว่าแย่บ่แซ่ได้กลับไปแก้ไม้อยู่บางคักแล้วว่าอยู่
ไม่บ่พอเนาะพี่น้อง พี่โน่ผมบ่มาแทนนี่ฮะ
ที่นู่นบ่ได้ไปซื้ออยู่นู่นบ่ได้นี่
น้าชายบ่มีเนาะ
อ่า ว่าไกลอยู่มันบ่ได้ไกลอะไรปานใดจวดมื้อคือเดียว ทางก็บ่ได้ยาก เพราะว่าอยากทางจะว่าเฮ็ดมันแล้วอะนะแต่ว่าฟ้าลำไห้ลำนาแล้วเนาะ
โหแม่น
เมื่อหลายมื้อแฮงยืนยาวแล้วใครสมมุติว่ามุ้งมื้อนี้มื้อนี้มีแต่เทมื้อแล้วได้นี่น่ะ
คันจะไปเซโน่ข่อยอยากไปน้ำข่อยก็ได้
สองมื้อ ฮะ
ข่อยก็มีแนวอยากซื้อข่อยก็ได้
โง่ด้วยสิ
เออเจ้าสิซื้อหยัง
ข่อยอยากซื้อบานประตู
โอ
มาเฮ็ดห้อง้น้ำ
อ่าๆ
แม่เพิ่นช่วยให้แหละ
จักบาน
2 บาท วงกบ2 ใบ
เออ
เท่านั้นแหละ
ได้อยู่แล้วเจ้าสิเอาไว้บ่
ไปมื้อ ฮะ
เจ้าสิเอาไว้บ่
ไปฮอดก็เอาเลยแหละ
บ่แบบว่าเจ้าสิฟ้าวใส่อยู่บ่
ก็ยังบ่ได้ใช้ดอกถ้าว่ามื้อหน้ายังสิไปซื้อก็ สิฝากติดรถมา
เออข้อยสิแก้มาให้เพราะมันแก้มันหลายอย่างไงว่ามันหนักเด้
ก็ได้มื้อหน้าก็
เพราะว่าไม้ก็8โตนี่ปูนก็5ซอบบาดนี้
โอ้ยังมีปูนนี่บ่นี่ฮะโอ้
เออปูนอีกได
มื้อหน้าได้มื้อหน้าได้
<laughs> เออเอามันบ่จังได๋เฮาก็มาพี่ซุมื้ออยู่แล้วอะนะ
โดย
เฮาก็เอาแบบเออเฮาก็มาพี่ซุมื้ออยู่แล้วก็จังเอาแบบแก้เบาๆแน่นะ
เพื่อสิแล้วเนาะ โดย
เออยังเขายังบ่เฮาใช้หว่า
ก็
เขายังบ่ทันเผาก็มื้ออื่นก็ได้มื้ออื่นก็แก้มาให้ก็ได้
มื้ออื่น บ่ข่อยสิแล่นเข้าไปถ่ายพวกก็ได้
อืมมื้ออื่นก็ได้
ยามเช้าข่อยสิแล่นเข้าไป
เออมื้ออื่นแก้มาให้ก็ได้ได้อยู่ดอก เพราะว่าเฮามื้ออื่นก็บ่ได้แก้หยังเด้มื้ออื่นก็ว่าแก้ก็
อยากให้มันเฮงคือห้องน้ำบ่สิ่งนั้นน่าจะเฮ็ดพร้อมกันนี่ ทั้งแม่เพิ่นซื้อให้แม่เพชรซื้อให้
เฮ็ดห้องน้ำแบบเดียวของนี่บ่สิงก็ว่าก่อว่าของเจ้า
ของข่อยก็ ข่อยหักลงแล้วทางมันน่ะข่อยลงแล้วแต่โดนแล้วมันหักบ่มี
นี่แต่เฮ็ดโตห้องน้ำเนาะ
แล้วตอกมีแต่เฮ็ดตัวห้องน้ำซื่อห้องน้ำก็บ่ได้ใช้เสาเด้อของข่อยข่อยชอกก่อจุกันซื่อเด้
อ๋อก่อคัดกันขึ้นเลย
ก่อคาดกันขึ้น
ครับเทียบกับเสียบเล็ก
แม่นคาดเทียบเหล็ก
อยู่หน้าก็คือกันอยู่หน้าถ้าพอแล้วเฮ็ดก็มีแต่ ก่อคัดกันขึ้นเลยหากต้องคำว่าผู้เฮ็ดบ่เป็นมันก็แตกกับผู้บ่เนาะมันก็อยู่นำเหล็กอันใดครับว่า
แม่นแม่นเฮาก็คัดเฮาต้องโคดเหล็กอีกได้นะแจมันเนาะ
ก่อคัดก็ต้องเพิ่มเหล็กเลย
ใส่ทุกก้อนยังดีเนาะ
ได้อยู่
ใส่ทุกก้อน ขึ้นมาเทิงเฮาก็เทคาน
แน่น แน่นคือกัน
อมมันเด้ อยู่หัวมันเฮาเทคาน
มันเรา เทข้านทับมั้ง
เทคานทับอยู่หัวมันก็ได้คือกัน หลังจากเมื่อแต่หาบ่ซิงก็พอได้ก่อมื้อละแพงสองแพง แล้วย้อนไหน
เรียบร้อยบ่นี่
เรียบร้อยไม่เบิด
เบิดแต่นั้นไม่เบิดได้เนาะ
เรียบร้อยไม่เบิด
เรียบร้อยไหม
โอ้บ่จิตว่าจะมาซอยก็บ่ได้ซอยครับไม่เบิดเลย
เอารถไปกระชักไปยังเห็นเป็นครับ แต่มันข่อยจะเข้าไปเหรอ
เออเห็นแต่แรกรถเจ้าเนาะ เห็นแต่แรกรถบ่ว่าจิต
แล้วเลย
ลาบปลาก็เข้ามาแล้วได้กินแล้วนะเนาะ
เออ
แม่น
<laughs>
พี่น้องเลย ตกน้ำเนาะ
แล้วบัดนี้ งามคึกเนื้อ
คักเป็นหยัง
อ่า
คักบ่ว่าสิง คักดู คักพอคักพอเดี๋ยวอยู่บ่ต้องเอามา
เอาเป็นอะไรเนาะโอเคบัดนี้ทางบ่แสนสิจบคลิปไปส่ำนี้ก่อน
งามหลาย
ทางสร้างเพิ่นก็ขึ้นโครงแล้วแต่ว่ายังไม่บ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวรอไม้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาติดตามเบิ่งในต่อไปเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปก็ตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี
แบบบ่คมเลยบ่เนี่ยเต้น